สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันทุกทุกท่านเลยนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องพลอยก็ประจำการอยู่ที่เดิมนะคะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดสำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องพลอยก็มีรถนะคะสองยี่ห้อนะคะมาให้ท่านได้ชมกันนะคะ จะเป็นรุ่นไหนกันบ้างนั้นไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro กันเลยค่ะ คันนี้นะคะสีขาวนะคะ สีเดิมๆทั้งลำเลยนะคะ เรามาชมความสวยของเขาไปพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ ไม่เคยขัดสีทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นสีเทานะคะ ให้ความสปอร์ตนะคะ พร้อมกับโลโก้นะคะ Mazda ใหญ่ๆตรงกลางให้แบบนี้เลยนะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะเนี่ยค่ะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะเนี่ยค่ะ สังเกตได้เลยว่าไฟส่องสว่างด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปทรงของบูมแมลงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟตัดหมอกยังไม่มีให้นะคะอ่าเราไล่เรียงมานะคะ ที่ด้านข้างตัวรถกันเลยนะคะสำหรับ Mazda นะคะคันนี้นะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับแก้มข้างตัวรถให้นะคะ แบบนี้นะคะ กระจกนะคะมองข้างนะคะเป็นสีดำนะคะ กับโครเมียมครอบให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับ Mazda คันนี้นะคะ มาต่อกันที่ล้อนะคะสำหรับล้อคันนี้นะคะ Mazda นะคะก็จะเป็นของ Mazda เขาเลยนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขอบยางขอบ สิบหก นะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ สวยๆให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อเดิมๆเลยนะคะ ค่ะและสำหรับคันนี้นะคะมือเปิดนะคะเป็นโครเมียมนะคะ โครเมียมให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตได้เลยนะคะ เป็นสีเดิมๆนะคะ บางๆนะคะ ยังไม่ทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ อาจจะมีนะคะรอยสะเก็ดหินนิดน้อยนะคะ แต่หากว่าท่านได้คันนี้ไปนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะเก็บรายละเอียดให้นะคะ เรามาต่อกันที่ด้านท้ายตัวรถกันเลยค่ะ รูปร่างด้านท้ายนะคะ เนี่ยค่ะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ รูปทรงของหลอดไฟของเขานะคะ ก็จะโค้งเข้าหากันแบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้ Mazda ตรงกลางให้แบบนี้นะคะ เมื่อเปิดฝาท้ายนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ โลโก้นะคะ บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดทุกตัวนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ไฟเบรกนะคะจะอยู่ที่เนี่ยค่ะ ข้างบนนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะแม็กไลเนอร์นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้างในตัวรถกันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับข้างในตัวรถนะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ คันนี้นะคะเขาก็จะออกแบบมาด้านในจะเป็นโทนสีดำสปอร์ตนะคะ คันนี้ให้มาเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับ central lock นะคะ ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ระบบแอร์นะคะ manual นะคะ ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ มี สาม ระดับให้ด้วยกันนะคะ และสำหรับพวงมาลัยนะคะ คันนี้ให้มาเป็นระบบความปลอดภัยนะคะ มีแอร์แบบคู่นะคะมาให้ด้วยนะคะสำหรับนะคะคอนโซลตรงกลางนะคะ เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะคะ สามารถเล่นเนี่ยค่ะ ซี ดี เอฟ เอ็ม นะคะ เอ็ม พี สาม ได้นะคะ มีเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะมีช่องต่อไฟนะคะ power outlet นะคะ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะพิเศษนะคะตรงนี้นะคะ จอนะคะแสดงเวลานะคะ วันที่และก็เวลาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ พิเศษมากๆนะคะ การันตีความใหม่นะคะสำหรับ Mazda คันนี้มี Service Book ให้ด้วยนะคะ ยังอยู่นะคะ การันตีความใหม่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้เปิดแคปได้นะคะเดี๋ยวน้องพลอยจะพาเข้าไปชมค่ะ โอเคค่ะสำหรับอ่า Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะคะ ก็เปิดแคปได้นะคะ ให้ความสะดวกสบายนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะทางเราเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ และด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะมีช่องต่อไฟนะคะ แล้วก็มีช่องใส่เอกสารให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสภาพนะคะ เครื่องยนต์กันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะ สภาพห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าจะใหม่จะเดิมแค่ไหนนะคะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ให้มาเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ที่ สามพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแปรผันนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ แผ่นมอกสติกเกอร์ยังอยู่นะคะ เดิมๆเลยนะคะ ให้ชมกันจะๆเลยนะคะ จุด Smart คิว ซี ยังอยู่นะคะฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สังเกตได้เลยว่านะคะ รถคันนี้นะคะ ไม่เคยชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพนะคะยังคงเดิมนะคะ สีบางๆนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะปิดให้ดูนะคะ ความสวยของเขากันอีกทีนึงค่ะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้นะคะพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Mitsubishi นะคะ TRITON กันค่ะ คันต่อไปนะคะเป็น Mitsubishi TRITON นะคะ สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้นะคะสีดำนะคะ ตัวรถเป็นสีดำนะคะ สีเดิมๆเลยนะคะ แห้งๆ บางๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ขายดีนะคะ ยอดขายก็ยังขายดีอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะให้มาเป็นกระจังหน้านะคะ โครเมียมขนาดใหญ่นะคะ พร้อมโลโก้ Mitsubishi นะคะ ตรงกลางให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟนะคะส่องสว่างด้านหน้านะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Mitsubishi เลยนะคะ สังเกตได้ว่าเขาจะออกแบบมาให้เนี่ยค่ะ เป็นโค้งนะคะ ให้ที่ด้านข้างแบบนี้นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันเลยนะคะ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ให้มาเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เป็นแม็กเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ของ Mitsubishi เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นขอบยางขอบ สิบห้า นะคะ ล้อแม็กเดิมนะคะของ Mitsubishi เลยนะคะ อ่ะเราไล่เรียงมาที่ด้านข้างตัวรถกันเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะที่หูกระจกให้ด้วยนะคะ พร้อมโครเมียมนะคะ ครอบที่หูกระจกให้แบบนี้นะคะมือเปิดประตูนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถสีดำนะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีเดิมๆนะคะ ยังไม่ทำอะไรเลยนะคะ บางๆอยู่เลยนะคะ มีคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton นะคะ ไฟเบรกของเขาจะอยู่ตรงฝากระบะนะคะ ให้ตรงนี้นะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้ Mitsubishi ให้ตรงกลางนะคะ Triton นะคะ โลโก้ยังอยู่ครบนะคะ เนี่ยค่ะ ดีไซน์นะคะของไฟของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกแล้วนะคะสำหรับไททันนะคะ มีนะคะกันชนท้ายมาให้พร้อมนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งดูให้ความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เป็นสีเทานะคะ ตัดกับสีดำนะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีมาให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ ด้านในตัวรถกันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาอ่อนๆนะคะ ซึ่งดูให้ความ balance กันมากๆเลยนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ แบบนี้นะคะได้เลยนะคะ ปรับกระจกได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็ใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เครื่องเล่นเครื่องเสียงกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ซี ดี ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้นะคะ มีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ยู เอส บี ให้ตรงนี้นะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction นะคะ มีเนี่ยค่ะ ที่ปรับนะคะ ระดับเสียงได้ที่ตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ มีระบบความปลอดภัยนะคะ แอร์แบ็กคู่นะคะ มาให้พร้อมนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ด้านข้างคนขับนะคะ ให้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ การันตีความใหม่นะคะ ถุงซีลยังอยู่นะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ มีช่องเก็บแว่นตาให้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะให้มาเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะตัดกับสีเทาอ่อนๆนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ตรงกลางนะคะ ซึ่งบอกเลยเลยว่าอากาศบ้านเรานะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะสำหรับเบาะผ้าแบบนี้ไม่เก็บความร้อนนะคะ และสำหรับคันนี้เปิดแคปได้อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพาไปชมนะคะ สำหรับคันนี้เปิดแคปได้นะคะ Mitsubishi Triton นะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ที่พิงด้านหลังจะเป็นสี two-tone นะคะ ด้านหลังมีช่องใส่เอกสารให้ด้วยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ สภาพเครื่องยนต์ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะ สภาพเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ว่าจะใหม่จะเดิมแค่ไหนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Triton อ่าเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ให้มาที่เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรด้วยกันนะคะ ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยใหม่มากๆ เข้ามาดูด้วยตาตัวเองได้เลยนะคะอ่าคันหน้าเดิมๆนะคะ ตะเข็บเดิมๆนะคะน็อตไม่เคยขาดแม้แต่ตัวเดียวนะคะเดี๋ยวน้องพลอยจะปิดให้ดูนะคะ ความใหม่ของเขากันอีกทีนึงค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่นะคะเรานะคะชมรูปลักษณ์ body นะคะ ออปชันของเขากันไปแล้วนะคะ ถึงเวลาที่ต้องบอกราคาแล้วนะคะพร้อมๆกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ คันนี้ราคาขายเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ย้ำ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และค่างวดนะคะผ่อนปีแรก สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ราคาขาย สี่แสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่างวดนะคะ ปีแรกจ่ายเพียงแค่ ห้าพัน นะคะ เท่านั้นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้คันไหนนะคะ สนใจคันไหนนะคะ จะเอา สี่พัน นะคะ หรือ ห้าพัน นะคะ ก็กลิ้งมาหาน้องพลอยได้เลยนะคะ ชอบคันไหนเลือกคันนั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาชมนะคะ หรืออยากจะเป็นเจ้าของนะคะรถนะคะทั้งสองคันนี้นะคะ งวด สี่พัน หรือ ห้าพัน นะคะ ปีแรกนะคะสำหรับโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นนี้นะคะ รีบโทรหาน้องพลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้น้องพลอยก็ขอตัวนะคะ ลาแฟนเพจทุกท่านกันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ